คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เราอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี วันนี้นะคะจะพามาชมบ้านพร้อมสวนทุเรียนติดน้ำแบบนี้เลยนะคะ บนเนื้อที่ถึงสี่ไร่สองงาน เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ราคาขายไร่ละหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนค่าภาษีให้ทั้งหมดค่ะ ในพื้นที่มีบ้านน็อกดาวน์สองหลัง มีสวนทุเรียนสามสิบต้น ซึ่งให้ผลผลิตแล้วนะคะ แล้วก็ยังมี มะม่วงน้ำดอกไม้อีกเจ็ดสิบต้นนะคะ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตยาวถึงสี่สิบเมตรนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ติดน้ำนี่นะคะ ของเราติดน้ำตรงนี้เลยนะคะ กว้างถึงหกสิบเมตร รวมพื้นที่งอกด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะคือ จุดกางเต็นท์ไร่มาดามแป้นนะคะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอิน เป็นลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่งของหนองหญ้าปล้องนะคะ ที่ดินของเราก็คือด้านนี้นะคะ บนเนื้อที่สี่ไร่สองงานนะคะ อากาศดีค่ะ น้ำนี้ไม่แห้งนะคะ เราถ่ายทำเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนะคะ น้ำก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำนี้มาจากอ่างเก็บน้ำแม่ประจันนะคะ ซึ่งห่างจากเราประมาณ เจ็ดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเช่นกันนะคะ เราจะรายล้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยว และร้านอาหารชื่อดังมากมายเลยนะคะ อยู่บนพื้นที่นะคะ เราก็จะมองเห็นภูเขาด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็นเขากระทิงนะคะ เวลา ฝนตกนะคะ ก็จะมีหมอกปกคลุมยอดเขานะคะ วิวไม่แพ้เมืองเหนือเลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ เราห่างจากถนนเส้นหลักเส้นสี่เลนเข้ามาเพียงเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตอบโจทย์ท่านที่อยากมีบ้านริมน้ำใกล้ๆกรุงนะคะ เดินทางจากเซ็นทรัลพระรามสองเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร เดินทางจาก แยกวังมะนาวนะคะ ก็สี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เราใกล้กับถนนเส้นบายพาสสามห้าหนึ่งศูนย์นะคะ เข้ามาเจ็ดกิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลหนองหญ้าปล้อง ใกล้โรงเรียนหนองหญ้าปล้องนะคะ ด้านหน้าของเรา ก็คือว่าที่การอำเภอหนองหญ้าปล้องนะคะ เราห่างที่ว่าที่การอำเภอเพียงสองกิโลเมตรนะคะ ใกล้ทั้งเซเว่น ซีเจ ร้านค้าส่ง ร้านอาหาร ร้านค้านะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ จะเดินทางไปเขื่อนแก่งกระจานก็เพียงสี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วย พาไปชมนะคะ บริเวณด้านนี้คือส่วนของด้านหน้าที่ติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตนะคะ สี่สิบเมตรนะคะ นี่นะคะ ตามแนวรั้วนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ เป็นรั้วลวดหนาม ตอนนี้กำลังจะทำประตูปิดนะคะ เราเข้ามาจากถนนหลักเส้นสี่เลนนะคะ เข้ามาเพียงเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากว่าที่การอำเภอหนองหญ้าปล้องเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ การเดินทางก็สะดวกมากค่ะ ด้านนอกมีทั้งร้านค้า มีมินิมาร์ท มีเซเว่น ซีเจ ร้านค้าส่งใหญ่ๆ ร้านค้าวัสดุก็ มีครบ เรียกว่าครบเลยนะคะ บริเวณพื้นที่นะคะ ที่ส่วนของสวนทุเรียนนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นมะขามป้อมนะคะ นี่คือส่วนของสวนทุเรียน ทุเรียนสามสิบต้นนะคะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเงาะ มีมังคุด มีลำไยนะคะ มีมะพร้าวแกง และมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อีกประมาณสิบห้าต้นนะคะ ต้นมะขามป้อมค่ะ มีตามแนวรั้วของเราเลยนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ ตรงสวนด้านนี้ ปีที่แล้วทุเรียนให้ผลผลิตแล้วนะคะ เก้าต้น ปีนี้เหลืออีกยี่สิบต้นกำลังให้ผลผลิตนะคะ นี่นะคะ ส้มโอนะคะ กล้วยหักมุก กล้วยน้ำว้านะคะ นี่เราอยู่ในพื้นที่สวนแล้วนะคะ มีทั้งกล้วย มีทั้งทุเรียนนะคะ นี่คือแนวของเรานะคะ ยาว ไปถึงตรงเสานั่นเลยนะคะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างนะคะ กำลังก่อสร้างต่อเติมบ้านน็อกดาวน์นะคะ ทุเรียนเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วนะคะ เก้าต้น มีทั้งหมดเก้าต้นนะคะ ต้นหนึ่งก็ประมาณสามสิบลูกนะ อากาศดีมากๆ ต้นไม้เยอะค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ทุเรียนนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่กำลังให้ผลผลิตนะคะ นี่คือต้นเงาะนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันทีเลยนะคะ บ้านน็อกดาวน์มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ทั้งสองหลังเลยนะคะ มีปั๊มน้ำ มีแท้งน้ำ วางระบบรดน้ำต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านเจ้าของใหม่เข้ามาไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นี่ก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ละมุดนะคะ มีทุกอย่างเลยดีกว่า มีทุกอย่างเลยนะคะ เก็บผลผลิตได้ทุกอย่างแล้วนะคะ บ้านน็อกดาวน์ยกพื้นสูง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ที่ยกพื้นสูงนี่ไม่ใช่ ว่า จะหนีน้ำนะคะ จะให้เห็นวิวเขาค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเราจะเห็นวิวเขากระทิงเลยนะคะ ถ้ายกพื้นสูงบนบ้านก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็จะได้บรรยากาศ feel เมืองเหนือเลยนะคะ เวลาฝนตกมานะก็จะมีหมอกปกคลุมบริเวณด้านทิวเขาสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้บริเวณนี้ก็ กำลังก่อสร้างนะคะ ย้ำราคากันอีกทีหนึ่งนะคะ สี่ไร่สองงานนะคะ สี่ไร่สองงาน ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดล้านสองแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนค่าภาษีให้นะคะ มีกล้วยหักมุกนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นต้นทุเรียนกับส้มโอนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวพาไปชมส่วนของด้าน ที่ติดกับสวนมะพร้าวนะคะ บริเวณด้านนี้คือส่วนของ กลางที่ดินนะคะ เราจะยืนอยู่ตรงกลางที่ดินนะคะ ด้านหน้านะคะ ที่มีคนยืนนั่นก็คือ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ ของเราก็เป็นทางทางนี้เป็นของเรานะคะ ตามแนวมะพร้าวเข้ามาเลยนะคะ นี่คือจุดของบริเวณสร้างบ้านน็อกดาวน์นะคะ นี่ก็คือสวนมะม่วงเจ็ดสิบต้นนะคะ ซึ่งกำลังให้ผลผลิตแล้วนะคะ จะพาไปดูสวนของสวนมะม่วงก่อนนะคะ ให้ผลผลิตดีนะคะ ตรงนี้ ที่นี่อากาศดีค่ะ วันนี้ วันที่เจ็ดเมษายนนะคะ อากาศที่อื่นอาจจะร้อนแต่ตรงนี้เย็นสบายนะคะ ที่บริเวณสวนของสวนมะม่วงที่ติดน้ำนะคะ นี่ก็เป็นด้านหลังที่ติดน้ำนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ ไล่มาดามแป้นนะคะ นี่แนวของเราก็ยาว ยาวไปถึงตรงป่ากล้วยนั่นเลยนะคะ เราจะเดินทางไป แหล่งท่องเที่ยว ก็สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บ่อน้ำพุร้อนนะคะ หนองหญ้าปล้อง สิบหก กิโลเมตรนะคะ จากตรงนี้นะคะ ตลาดน้ำกวางโจว จะไปเขื่อนแก่งกระจานก็ สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ไป พะเนินทุ่งนะคะ เขาพะเนินทุ่งก็ หกสิบ กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ จากเซ็นทรัลพระรามสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ เรียกว่าการเดินทางสะดวกค่ะ ใกล้ๆกรุง สนใจเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ บริเวณสวนนี้คือสวนมะม่วงนะคะ เจ็ดสิบ ต้นนะคะ ผลผลิตดีมากๆค่ะ มาถึงก็ไม่ต้องปลูกอะไรแล้วนะคะ เก็บผลผลิตได้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม เรายังมีที่ดินสวยๆ ติดน้ำอีกหลายแปลงนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านทางทางจะเข้าที่ดินนะคะ ทางจะเข้าที่ดินก็คือถนนสี่เลนเส้นนี้นะคะ ข้างหน้าเราเป็นตลาด เอ่อ เป็นขออภัยนะคะ เป็นโรงเรียนหนองหญ้าปล้อง เป็นว่าที่การอำเภอนะคะ เป็นธนาคารออมสิน ธนาคารธกสนะคะ ถนนเส้นนี้ตัดมาจาก สามห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ เส้นบายพาสนะคะ เพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เส้นบายพาสที่จะไปเขื่อนแก่งกระจานนะคะ บริเวณนี้มีร้านค้าเยอะมากนะคะ มีทั้งร้านค้าส่ง มีใกล้สผอ.หนองหญ้าปล้องนะคะ บรรยากาศ ดีมากค่ะ ข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็น ออกไปเส้นบายพาสได้เหมือนกันนะคะ ของเราอยู่ตรง ตรงนี้นะคะ ก่อนถึงการไฟฟ้าภูมิภาค หกร้อย เมตรนะคะ ซอยซันซอสนะคะ
ของอำเภอเขาย้อย เนื่องจาก
ด้านหน้าของเราก็คือโรงเรียนหนองหญ้าปล้องนะคะ เราอยู่ใกล้โรงเรียนหนองหญ้าปล้องเลยค่ะ ซอยนี้นะคะ ซอยหนองหญ้าปล้อง สิบห้า นะคะ ซอยสันสอง เข้าไปเพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเอง เข้าไปก็จะเป็น เราจะข้ามคลองก่อนนะคะ ข้ามคลองแม่ประจัน ด้านขวามือของเราก็คือไร่มาดามแป้นนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามกับที่ดินของเราเลยค่ะ ไร่มาดามแป้นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ นี่นะคะคลองแม่ประจัน เราข้ามคลองไปเดี๋ยวก็ถึงที่ดินแล้วนะคะ สุดถนนลาดยางก็จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะคะ นี่นะคะถึงแล้วค่ะด้านหน้าของเราบริเวณที่มี รั้วลวดหนามนี้นะคะ นี่นะคะเลี้ยวเข้าไปเลยนะตอนนี้กำลังจะทำประตูแล้วนะคะ ถนนนี้ก็คือถนนในที่ดินของเรานะคะ ถ้าสนใจนะชมที่ดินได้ทุกวันเลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ มะม่วงเต็มสวนแล้วนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะบ้านนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะบ้านน็อกดาวน์สองหลัง แท้งน้ำปั๊มน้ำระบบรดน้ำครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ